ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งในช่อง Just Do Jib นะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Just Do Jib ด้วยนะครับ อ่าห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ค่อยได้มาทำคลิปนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างนะครับช่วงนี้ไม่เป็นไร วันนี้กลับมาแล้วครับผม ไม่ได้มามือเปล่านะครับผมรอบนี้อ่า อย่างที่รู้กันนะครับว่า ก่อนหน้านี้ครับตัวเกม FIFA 22 เนี่ยได้อัปเดตเกมแล้ว ทีนี้ mod เมิดพังกระจุยเลยครับผมส่วนใหญ่นะฮะอ่า แต่ว่า mod พวกหน้าตานี้จะยังใช้ได้อยู่นะครับผมอ่าส่วนมากก็มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวนี้จะมาสอน ลง mod ตัวใหม่นะครับผมเป็น mod แก้นะครับผมที่จะแก้การอัปเดตนะครับผมจากปัจจุบันโอเค เดี๋ยวมีอะไรบ้างพาไปดูครับผม นี่เริ่มต้นด้วยตัว EEP นะครับผมจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม อ่าโอเค ทุกอย่างนี้จะแปะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปหมดนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นตัว EEP ครับก็จะทำออกมาสองเวอร์ชันนะครับก็จะมีเวอร์ชันของ Origin กับ Steam นะครับผมใครซื้อเกมจากเวอร์ชันไหนให้โหลดเวอร์ชันนั้นนะครับอันบนจะเป็นของ Origin อันล่างจะเป็นของ Steam นะครับอ่าอย่างผมนี่ โหลดของ Origin นะครับผมเพราะว่าผมซื้อเกมจาก Origin มานะครับกดคลิกไปเลย ก็จะมีขั้นตอนให้ทำตามไปนะครับ Create Download Link อ่าแล้วรอหน่อยครับผมก็โหลดให้เสร็จสรรพนะครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นตัวแก้ไขอัปเดตล่าสุดนะครับอืม ทีนี้ก็กดเซฟปกติเลยแล้วก็กดแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับอ่าของผมโหลดไปแล้วล่ะอันนี้ก็ข้ามนะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็นตัว FIFA Mod Manager ตัวล่าสุดนะครับผมให้ไปโหลดมาด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ก็โหลดได้เลยครับนี่คลิกตรงนี้ครับ อ่าใครที่เข้ามาดูใหม่ก็คลิกตามนี้นะครับคลิกปุ๊บมันจะมี ลิงก์เข้ามาให้โหลดเป็นลิงก์เมกะครับก็โหลดตรงนี้ครับปกติเลยครับอ่าโหลดเสร็จแตกไฟล์ให้เรียบร้อยอ่า นี่ผ่านนะครับแล้วก็ตัว RDBM 22 นะครับผมตัวนี้ก็ต้องโหลดนะครับเพราะว่าในคลิปนี้จำเป็นต้องใช้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกัน ในขั้นตอนต่อไปนะครับผมอ่าโหลดเหมือนกันครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็น Squad Update Edition ที่ผม ดัดแปลงแก้ไขเข้ามา ในเกมนะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็น Squad ของ EEP นะครับแต่ว่าผมมาย้ายนักเตะให้เป็นตลาดล่าสุดนะครับผมอยู่ในเกมแล้วนะครับแล้วก็มี ปรับแต่งแก้ไขบางสิ่งบางอย่างครับให้มันดูสมดุลนะครับในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการ ในเรื่องเบอร์นะครับถ้าส่วนใหญ่แล้วก็ ในเรื่องของ line-up นะครับผมอัปเดตให้ปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าโอเคประมาณนี้ครับโหลดให้หมดนะครับอันนี้ก็โหลดด้วยนะครับ อันนี้กดคลิกแล้วกดดาวน์โหลด as zip ได้เลยครับตรงนี้ อ่าโหลดเสร็จสรรพนะครับแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วทีนี้ตัว FIFA Mod Manager แตกไฟล์มาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ คนที่เพิ่งโหลดมาใหม่ก็ส่วนใหญ่จะไม่มีสองโฟลเดอร์นี้นะครับ อ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูครับคนโหลดใหม่เนี่ยก็คือจะไม่มีสองตัวนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมอ่า ส่วนใครที่มีอยู่แล้วจะทำตามเลยก็ได้ครับแต่แนะนำให้ลบสองตัวนี้ออกก่อนนะครับลบไปเลย อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะอันนี้ต้อง ขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ คือเรายังไม่ได้ปิดตัวโปรแกรมนะครับ ก็เข้าไปปิดก่อน อ่ะ ลบนะ ผมลบแล้วปุ๊บ โอเค เหมือนเหมือนใหม่เลยครับ อย่างนี้ ทีนี้เรามากดรันโปรแกรมครับ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ว่างเปล่าเลย ทีนี้ไปกด import mod ที่โหลดมานะครับ อ่า ในนี้ผมจะแนบลิงก์ตัว Sportinho ด้วยนะครับ ที่ใช้ร่วมกับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไปโหลดมาแล้วก็รอทำตามขั้นตอนได้เลย โหลดไม่ยากครับผม ลิงก์ก็แปะอยู่ใต้คลิปนะครับ ไปโหลดได้เลย ชื่อว่า Sportinho ครับผม ทีนี้กด import mod นะครับผม อ่า ผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ หลังจากโหลดและแตกไฟล์แล้วตัว EEP หน้าตาเป็นอย่างนี้ ส่วน Sportinho จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้มาลงของ EEP ก่อนนะครับ คลิกเข้าไปเลย หลักๆก็จะมีตัวนี้นะครับ กดคลิกเปิด Open ปุ๊บ รอมันโหลดนะครับ กด Import ใหม่ครับ อยู่หน้าเดิมนะครับ ให้เข้ามาตรง Add-on ครับผม นี่ครับ จะมี mod เสริมต่างๆของ EEP นะครับ ให้คลิกหมดเลย กด Control ค้างนะครับ แล้วคลิกทีละตัว อ่า กด Open ครับ อันนี้มีใหม่ๆก็จะเป็นเรื่องรองเท้านะครับผม ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ ส่วนตัวเดิมก็จะเป็นนี่ครับ ตัวที่อ่าทำให้ชุดสโมสรที่ไม่ได้ลิขสิทธิ์ นั้นสามารถมีลิขสิทธิ์ตามจริงได้นะครับในเกม อ่า แล้วเป็นพวกต่างๆนานาที่มาใหม่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแก้แขนลีบนะครับผม อ่า แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ของ FIFER ตัว Lite นะครับผมใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงอันนี้ครับผมที่มาใหม่ล่าสุดเลยก็คือ อ่า เกี่ยวกับตลาดซื้อขายในลีกรัสเซียที่เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับผมก็จะทำให้ตลาดซื้อขายนั้นคึกคักนะครับผมเหมือนจริงขึ้นนะครับผม อ่า พูดง่ายว่าสามารถเล่นลีกรัสเซียได้เลยนะครับผมในเกมประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เสร็จมาแล้วก็กด Import ใหม่นะครับ ทีนี้เราจะไปลงของเอ่อตัว Sportinho นะครับนี่ครับ คลิกเข้าไปจะมี mod อยู่สองตัวนะครับ กดคลิกมาหมดเลย อ่า ตอนนี้จะขึ้นเครื่องหมายตกใจไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์หน้าตาครับเวอร์ชันเก่ากว่าเกมนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ กดโอเคไปเลย ทีนี้ครบแล้วเนี่ยกดสักที่หนึ่งครับ กดคลิกไหนก็ได้ให้มันขึ้นอย่างนี้ แล้วกด Control ค้างบวก A นะครับ มันจะขึ้นมาหมดเลย กด Apply Mod ครับ อ่า ทีนี้เราจะมาเรียงไฟล์นิดนึงนะครับ อ่า อันนี้ อ่า โอเค เราจะเอาตัว EEP ขึ้นไปด้านบนนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมนี่ อ่า อันนี้ก็ขยับหน่อยครับ เอาตัวเป็น Face Pack V สอง อันล่างนะครับ ตัวอัปเดตอยู่บนบน ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ กดลงไป อ่า โอเค ทีนี้จะมีในเรื่องของ อ่า ตัว Squad นะครับผม นี่ครับผม ใครที่โหลด Squad ผมมาก็กด Copy นะครับ แล้วไปไว้ในตัว เอ่อ Setting นะครับผม เดี๋ยวเราหา Setting ให้ครับ เข้าไปที่ Document นะครับ แล้วก็ FIFA 22 จะมีคำว่า Setting คลิกเข้าไป แล้วก็วาง Squad ไปเลยครับ แนะนำนะครับ ฟังดีๆนะครับ ให้วาง Squad ในนี้แค่อันเดียวนะครับ ใครมีอันเก่าที่เคยใช้เอาออกไปก่อนนะครับ ย้ายไปก่อนนะครับ ย้ำว่าต้องวาง squad ตัวเดียวเท่านั้น ไม่งั้น squad จะทับกันในเกมนะครับ ทำให้บางสิ่งบางอย่างมันเพี้ยนไปนะครับผม อ่า หรือใครไม่อยากใช้ squad ผมก็ใช้ของตัวที่มากับ EEP ก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเป็นตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของ EEP นะครับ อันนี้คลิกเข้าไปจะมี squad ของ EEP ก็เป็นอันเดียวกันครับ แต่ว่าของผมจะอัปเดตให้ล่าสุดเท่านั้นเองครับผม อ่า แล้วแต่ครับเลือกยังไงก็ได้ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ พอวาง squad เสร็จปุ๊บ อ่า โอเค ทีนี้กลับมาตรงหน้านี้ครับ อ่า กด Run Mod ครับ โดยการคลิกลงล่างนี้ครับ แล้วกด delete FIFA Mod Data and Launch นะครับผม ปุ๊บ อ่า ก็รอให้เข้าเกมนะครับผม อ่า ทีนี้เข้ามาในเกมนะครับ ก็กดไปปกติเลยนะครับ โอเคครับ ก็กดเข้าปกตินะครับ อันนี้แนะนำอย่าเพิ่งกดเชื่อมต่อออนไลน์นะครับ ให้กด skip ไปก่อนนะครับ อ่า โอเค พอมาแล้วปุ๊บ ให้เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ กดโหลด Squad อ่า จะขึ้นว่า EEP Edition by Just Do Jib นะครับผม กดโหลดไปเลย ทีนี้ อีกอย่างที่ต้องแนะนำนะครับ อ่า ให้เริ่มต้นใหม่ไปเลยนะครับ เล่นเล่นเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายเซฟเก่านะครับ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ ยังไงซะเวลานักเตะย้ายทีมอย่างเงี้ยครับผม ในช่วงตลาดช่วงมกราคมเนี่ย เดี๋ยวยังไงทุกคนก็คงอยากเล่นใหม่อยู่แล้ว เพราะว่า เออ มันมีการปรับเปลี่ยนใหม่เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนักเตะย้ายทีมสำคัญสำคัญเยอะแยะนะครับผม ก็แนะนำให้เริ่มใหม่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีวิธีการเพิ่มเติมอีกนะครับ กด New Career ไปเลย กดอันกลางนะครับผม Use Current Squad นะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ อันนี้ผมเลือกไปเลย อันนี้ก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อไปเลยจะเอาใครเล่นทีมอะไรนะครับ กด Advanced นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นลิเวอร์พูลแล้วกันครับง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากครับ กดไปเลย ตัวนี้ครับกด save นะครับผม ผมจะกด save ไปที่เอ่อตั้งชื่อว่า ลิเวอร์พูลนะครับ ไม่ได้ชอบส่วนตัวนะครับ แค่เป็นการ test เฉยๆนะครับ <laughs> โอเคครับ กดโอเค
A warm welcome to you all.
ถ้าสังเกตนะครับตัว นี้ผู้จัดการทีมผมก็ที่ผม
Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
เลือกมาจะเป็นหน้าตานั้นนะครับ ผมก็กด skip ไปก่อน อ่า ผมจะกดอะไรก็ได้นะครับ เป็นฟลอริดาก็ได้ครับฟลอริดาครับ ทีนี้ผมจะกดออกนะครับ ออกแบบนี้ครับ quit without saving นะครับ ออกไปก่อน ทีนี้กด อ่า alternate บวก tab นะครับ มาหน้า desktop นะครับ ทีนี้เราจะไปดูในตัวของ RDBM นะครับ ใครที่โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์จะเป็นหน้าตาแบบนี้ คลิกเข้าไป กด Setup ครับ ติดตั้งตามปกติเลยครับผม พอติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ ให้ปิดไปนะครับ มาตัวหน้า Desktop กดที่ Start นะครับ แล้วพิมพ์หาเลยครับ RDBM 22 นะครับ นี่กดคลิกขวาแล้วกด Run as Administrator นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีลูกเล่นของ EEP ที่แถมมาให้นะครับ มีอะไรบ้างที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อ่ะ อันนี้กดโอเคไปครับ รอโปรแกรมขึ้นมานะครับ อ่า ตรง เอ่อ ตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะขึ้นมา ปึ๊บ อ่า กดตรงโฟลเดอร์ตรงนี้ครับ Open แล้วเข้าไปที่ตัวเกมนะครับผม นี่ มันจะขึ้นมาหน้า squad ใช่ไหมครับ ให้เราเลือกเป็นไฟล์ Career นะครับ ที่เราเพิ่งเซฟเมื่อกี้นี้ ที่เราเพิ่งเปิดใหม่เมื่อกี้นี้นะครับ ย้ำนะครับ ให้เปิดไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เพิ่งเซฟไปนะครับ กดคลิกตรงนี้ครับ เลือกคำว่า Career File นี่ถ้าใครไม่รู้ว่าไฟล์ไหนนะครับ กดนี่ครับ Date Modify ให้เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ มันจะอยู่อันล่าสุดนะครับ หรือดูตามเวลาก็ได้ครับผม เมื่อเทียบกับนาฬิกานะครับ อ่า ประมาณเก้าของผมเป็นเก้าโมงยี่สิบสาม ยี่สิบสองนี่ครับผม ก็ให้เลือกจากข้างล่างนะครับ ให้ลงท้ายด้วยตัวเลข ไม่ใช่ลงท้ายด้วยตัวอักษรนะครับ ให้เลือกเป็นตัวเลขนะครับ เพราะเราจะกดโหลดเองเข้าไปใหม่นะครับ นี่ครับ กด Open ครับ อ่าตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะเป็น ดี บี หนึ่ง จะเป็นเกี่ยวกับ Career หมดเลยนะครับ ให้คลิกที่ ดี บี สอง นะครับผม อ่า โอเค พอมาที่ ดี บี สอง ปุ๊บ ทีนี้ ผมให้มาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ให้พิมพ์ ให้คลิกตรงไหนก็ได้ครับในนี้สักครั้งหนึ่ง แล้วพิมพ์ว่าพิมพ์ตัว C ไปนะครับ อ่า ลองหาคำว่า competition นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พอมาอยู่นี้ปุ๊บ ให้เลื่อนเมาส์ไปตรงนี้ครับผม import single table นะครับ ตรงนี้ จะมีรายละเอียดพิเศษนะครับผม ของ EEP ครับ เข้ามาตรงนี้ อ่า ให้ดูใหม่ครับ เร็วไปเมื่อกี้ อ่า นี่คลิกที่ EEP add on แล้วก็ table fix for already started career นะครับ อ่า ตรงนี้จะมี นี่ครับ ในเรื่องของเบอร์หลังเสื้อพวก Man United นะครับผมที่ว่าจะเปลี่ยนไปตาม อ่ารายการฟุตบอลที่เล่นนะครับ จะเป็นบอลถ้วยหรือบอลลีกก็จะเป็นตามจริงนะครับผมจะเป็นแตกต่างกันไปนะครับ อ่า แล้วจะมีในเรื่องของ เอ่อการล็อก ไอ ดี ของสนามแข่งให้กับทีมในเกมนะครับผมแล้วจะเป็นเรื่องของเสื้อทีมต่างๆอ่าทีม stadium อ่าแล้วก็จะเป็น manager ตรงนี้สำคัญมากครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ตามนั้นก่อนนะครับ เราอยู่ที่หัวข้อ competition ก็คลิกที่ competition นะครับแล้วกด open ปุ๊บ ทีนี้ก็ไปทีละตัวเลยครับ competition แล้วต่อไปก็จะเป็นตัวทีมนะครับ team kit กด T กดตัว T ครับจนกว่าจะเจอคำว่าทีมอ่า team kit แล้วนะครับอันนี้เหมือนเดิมครับ กด import single table ครับ เลือกไว้ที่ team kit นะครับจำไว้หน่อยก็ได้ครับเผื่อจำไม่ได้ครับผมจำพวกนี้ไว้ครับ ตัวขึ้นต้นว่าอะไรอ่ากด team kit นะครับปึ๊บ แล้วก็ Stadium Assignment ใช่ไหมอ่ากด S เหมือนกันอ่ามาแล้ว นี่เป็น Stadium Assignment นะครับ กดนี่ครับ Import Single Table แล้วก็เลือก Stadium Assignment นะครับ กด Open เห็นไหมครับ จะล็อกสนาม ล็อกชื่อสนามไว้ให้นะครับ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมกดดูก่อน เป็นทีม Stadium Link นะครับผม โอเค กดออก กดตัว T นะครับ อันนี้ทีม Stadium Link นะครับ กด Import Single Table นะครับ ปุ๊บ เรียบร้อย อันสุดท้ายนะครับ Manager นะครับ อันนี้อธิบายไว้ก่อนนะครับว่าใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผม อ่า ใครจะใช้ไม่ใช้ก็ได้ยังไงนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ผมสร้างเซฟเป็นลิเวอร์พูลนะครับ จะเป็นหน้าตาของโค้ชปกติที่ผมเลือกไว้น่าจะเป็นตัวสร้างนะครับผม ถ้าคุณลง Manager เนี่ย อ่าสมมติคลิก Manager ปุ๊บ แล้วกด Import เนี่ย ถ้าคุณลง Manager เนี่ย หน้าตามันจะเป็นไปตามโค้ชตัวจริงของทีมนะครับผม อ่า อย่างเมื่อกี้ผมเล่นลิเวอร์พูลต้องเป็นเจเกนคล็อปใช่ไหมเนี่ย ถ้าคุณไม่ลงอันเนี้ยมันก็คุณก็แต่เอ่อตกแต่งหน้าเองได้นะครับผม ตกแต่งเองเลยว่าจะเอาหน้าตาใครใช่ไหม แต่ถ้าคุณแบบว่าไม่คิดอะไรมากอยากให้เป็นหน้าโค้ชแบบทั่วไปตามจริงอย่างเงี้ย คุณก็ใช้อันนี้ อ่าผมลองใช้ให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ อ่าใช้แล้วนะ แล้วกด save ครับผม อ่าโอเคครับ กด save เสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ย้ำนะครับผมต้องทำกับไฟล์ Career ที่เพิ่งสร้างนะครับผมไม่ใช่ไปยัดใส่ไฟล์ Squad นะครับ อ่าเสร็จแล้วทีนี้คุณเข้าไปดูในเกมครับผม เดี๋ยวผมจะกดโหลดให้ดู ไอตัวเมื่อกี้ลิเวอร์พูลเนี่ย กดโหลดให้ดูเลย อ่ามาแล้วครับประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าเยอร์เกนคล็อปนะครับหลังจากลง ตัว Manager เมื่อกี้นะครับผมอ่าถ้าใครชอบก็ทำตามได้นะครับผม ก็สมมุติว่าถ้าใครรู้ตัวว่าจะเล่นทีมอะไรก็สร้างชื่อ ของโค้ชนั้นรอไว้เลยนะครับผมอ่าถ้าจะเอาโค้ชที่มันตรงตามทีมปัจจุบันนะครับอย่างเล่นลิเวอร์พูลก็สร้างชื่อเจอร์เก้นคล็อปไว้เลยครับเวลาลงตัว Manager เมื่อกี้จะได้หน้าตรงนะครับแต่มีข้อแม้ว่า อาจจะต้องให้มีหน้าตาของ ตัวผู้จัดการทีมคนนั้นในเกมด้วยนะครับผมบางทีเนี่ยเราไปเล่นทีมอื่นๆแล้วไปตั้ง ชื่อเอ่อ กับตัวที่ไม่มีใบหน้าในเกมจริงๆเนี่ยครับอาจจะไม่มีหน้าขึ้นมานะครับเวลาลงตัว Manager เมื่อสักครู่แล้วอ่าก็ฝากเพื่อนๆทดลองลองทำดูด้วยนะครับแล้วก็มาเม้นบอกกันด้วยว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่า ประมาณนี้ครับใครชอบก็ทำตามได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องลงตัว Manager ตัวเดียวนะครับตัวอื่นลงได้ปกตินะครับ โอเคครับผม อ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับผม Just Do Jib นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ